YouTube Channel ลุงชัยหัวใจเกษตรเสนอรายการสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ทำเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจน ราคาซื้อขายในแต่ละวันมีขึ้นมีลง ราคาซื้อขายในตลาดกลางอาจสูงหรือต่ำกว่าราคาหน้าสวนและท้องตลาดทั่วไป ตามสาเหตุและปัจจัยที่เกี่ยวข้องตามแต่ละพื้นที่ สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่ 24 พฤษภาคม 2565 ราคาขายส่งผักกาดขาวหรือลุยจากตลาดกลางวันนี้ 14-16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกาดแก้วจากตลาดกลางวันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกาดสร้อยจากตลาดกลางวันนี้ 25-30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกาดหอมจากตลาดกลางวันนี้ 35-40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกวางตุ้งดอกจากตลาดกลางวันนี้ 20-24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกวางตุ้งใบจากตลาดกลางวันนี้ 28-30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งยอดคะน้าจากตลาดกลางวันนี้ 24-26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งต้นคะน้าจากตลาดกลางวันนี้ 12-14 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล่ำปลีเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 5-8 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล่ำปลีขาวจากตลาดกลางวันนี้ 10-18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล่ำปลีม่วงจากตลาดกลางวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล่ำหัวใจจากตลาดกลางวันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกะหล่ำดอกจากตลาดกลางวันนี้ 14-20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกาดเขียวปลีจากตลาดกลางวันนี้ 8-10 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักบุ้งจีนจากตลาดกลางวันนี้ 16-20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักบุ้งไทยจากตลาดกลางวันนี้ 70-80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักบุ้งนาจากตลาดกลางวันนี้ 30-35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วฝักยาวจากตลาดกลางวันนี้ 35-36 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วพูจากตลาดกลางวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วลันเตาจากตลาดกลางวันนี้ 50-60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วลันเตาหวานจากตลาดกลางวันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งถั่วงอกจากตลาดกลางวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งบวบหอมจากตลาดกลางวันนี้ 24-26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งบวบเหลี่ยมจากตลาดกลางวันนี้ 16-18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งบวบงูจากตลาดกลางวันนี้ 24-28 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งแตงกวาจากตลาดกลางวันนี้ 15-18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งแตงร้านจากตลาดกลางวันนี้ 20-22 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งแตงไทยอ่อนจากตลาดกลางวันนี้ 20-24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งแตงโมอ่อนจากตลาดกลางวันนี้ 12-15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะระขี้นกจากตลาดกลางวันนี้ 16-20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะระจีนจากตลาดกลางวันนี้ 36-38 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งฟักเขียวอ่อนจากตลาดกลางวันนี้ 12-14 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งฟักเขียวแก่จากตลาดกลางวันนี้ 6-8 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักชีไทยจากตลาดกลางวันนี้ 100-120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งรากผักชีจากตลาดกลางวันนี้ 120-140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักชีลาวจากตลาดกลางวันนี้ 50-60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักชีฝรั่งจากตลาดกลางวันนี้ 20-24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักขึ้นช่ายจากตลาดกลางวันนี้ 50-60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งต้นกระเทียมจากตลาดกลางวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งขิงซอยจากตลาดกลางวันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งขิงอ่อนจากตลาดกลางวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งขิงแก่จากตลาดกลางวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งข่าอ่อนจากตลาดกลางวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งข่าแก่จากตลาดกลางวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งต้นตะไคร้จากตลาดกลางวันนี้ 13 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกระชายซอยจากตลาดกลางวันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกระชายหัวจากตลาดกลางวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะนาวจากตลาดกลางวันนี้ 1 บาท 60 สตางค์ถึง 3 บาท 20 สตางค์ต่อลูก ราคาขายส่งลูกมะกรูดจากตลาดกลางวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหอมแดงไม่ตัดจุกจากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหอมแดงตัดจุกจากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหอมหัวใหญ่ไทยจากตลาดกลางวันนี้ 15 ถึง 17 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกระเทียมไทยมัดจุกจากตลาดกลางวันนี้ 70 ถึง 75 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกระเทียมไทยแกะกลีบจากตลาดกลางวันนี้ 50 ถึง 52 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกขี้หนูสวนหอมจากตลาดกลางวันนี้ 160 ถึง 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกมันสดดำจากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกกะเหรี่ยงจากตลาดกลางวันนี้ 80 ถึง 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกจินดาแดงจากตลาดกลางวันนี้ 50 ถึง 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกจินดาเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 50 ถึง 55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกซุปเปอร์ฮอตเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 45 ถึง 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกซุปเปอร์ฮอตแดงจากตลาดกลางวันนี้ 45 ถึง 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกยำเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 35 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกยำแดงจากตลาดกลางวันนี้ 28 ถึง 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกยำขาวจากตลาดกลางวันนี้ 18 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าแดงจากตลาดกลางวันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าเหลืองจากตลาดกลางวันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกยอดสนเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกยอดสนแดงจากตลาดกลางวันนี้ 45 ถึง 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกหยวกจากตลาดกลางวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกหวานเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 95 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกหวานแดงจากตลาดกลางวันนี้ 95 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกหวานเหลืองจากตลาดกลางวันนี้ 95 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งพริกไทยอ่อนจากตลาดกลางวันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบสะระแหน่จากตลาดกลางวันนี้ 80-100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบมะกรูดจากตลาดกลางวันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบแมงลักจากตลาดกลางวันนี้ 50-55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบโหระพาจากตลาดกลางวันนี้ 40-50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบกะเพราจากตลาดกลางวันนี้ 20-25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบยี่หร่าจากตลาดกลางวันนี้ 25-30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งต้นหอมจากตลาดกลางวันนี้ 50-60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกุยช่ายดอกจากตลาดกลางวันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกุยช่ายขาวจากตลาดกลางวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกุยช่ายเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งดอกหอมจากตลาดกลางวันนี้ 40-45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหัวไชเท้าจากตลาดกลางวันนี้ 14-20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งแครอทไทยจากตลาดกลางวันนี้ 38 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศท้อแดงจากตลาดกลางวันนี้ 30-40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศเนื้อจากตลาดกลางวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศสีดาจากตลาดกลางวันนี้ 25-30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศราชินีจากตลาดกลางวันนี้ 50-55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศเชอรี่จากตลาดกลางวันนี้ 50-55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือไข่เต่าจากตลาดกลางวันนี้ 30-36 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือพวงไม่เด็ดขั้วจากตลาดกลางวันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือพวงเด็ดขั้วจากตลาดกลางวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือม่วงจากตลาดกลางวันนี้ 30-36 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือยาวจากตลาดกลางวันนี้ 26-28 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือลิงจากตลาดกลางวันนี้ 16-20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเปราะจากตลาดกลางวันนี้ 28-30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือลายจากตลาดกลางวันนี้ 40-44 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเหลืองจากตลาดกลางวันนี้ 25 ถึง 27 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือสดิ้งจากตลาดกลางวันนี้ 30 ถึง 36 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือม่วงก้านเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 35 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะละกอดิบจากตลาดกลางวันนี้ 6-8 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะละกอฮอลแลนด์จากตลาดกลางวันนี้ 23-30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งฟักทองสีเมืองจากตลาดกลางวันนี้ 12-18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งฟักทองคางคกใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ 18-22 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งลูกน้ำเต้าจากตลาดกลางวันนี้ 14-20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งชะอมจากตลาดกลางวันนี้ 15-18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกระเจี๊ยบเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 20-24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งข้าวโพดฝักอ่อนจากตลาดกลางวันนี้ 20-24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกระเฉดมัดใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ 250 บาทต่อมัด ราคาขายส่งยอดผักกระเฉดมัดเล็กจากตลาดกลางวันนี้ 16-18 บาทต่อมัด ราคาขายส่งหน่อไม้ฝรั่งเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 100-130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหน่อไม้ไผ่หวานจากตลาดกลางวันนี้ 10-13 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหน่อไม้ไผ่รวกจากตลาดกลางวันนี้ 15-20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหน่อไม้ไผ่ตรงจากตลาดกลางวันนี้ 40-50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักหวานบ้านจากตลาดกลางวันนี้ 50-80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักหวานป่าจากตลาดกลางวันนี้ 90-120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งดอกกระเจียวจากตลาดกลางวันนี้ 130-150 บาทต่อ 1 กำใหญ่ ราคาขายส่งมะรุมจากตลาดกลางวันนี้ 20-30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งดอกกระชอนหรือดอกสลิดจากตลาดกลางวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบบัวบกจากตลาดกลางวันนี้ 10 บาทต่อกรัม ราคาขายส่งผักขะแยงจากตลาดกลางวันนี้ 10 บาทต่อกรัม ราคาขายส่งผักแพรวจากตลาดกลางวันนี้ 10 บาทต่อกรัม ราคาขายส่งสายบัวจากตลาดกลางวันนี้ 16-18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งดอกแคจากตลาดกลางวันนี้ 30-40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งใบชะพลูจากตลาดกลางวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งหัวปลีจากตลาดกลางวันนี้ 8-10 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดฟางจากตลาดกลางวันนี้ 100-110 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดนางฟ้าจากตลาดกลางวันนี้ 40-50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดนางฟ้าภูฐานจากตลาดกลางวันนี้ 120-130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดขอนขาวจากตลาดกลางวันนี้ 110-120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดกระด้างจากตลาดกลางวันนี้ 170 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดหูหนูจากตลาดกลางวันนี้ 42-45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งเห็ดหอมสดจากตลาดกลางวันนี้ 170 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้ 8 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางจากตลาดกลางวันนี้ 20 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ 40 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้ 35 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์กลางจากตลาดกลางวันนี้ 40 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่กำแพงเพชรเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ 45 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้ 30 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางจากตลาดกลางวันนี้ 35 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ 40 บาทต่อหวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันนี้ 350 บาทต่อเข่งเข่งละ 7หวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันนี้ 600 บาทต่อเข่งเข่งละ 7หวี จบการรายงานสรุปราคาขายส่งผักประจำวันขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ตลาดกลางสินค้าเกษตร ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ